นอนแป๊บ <laughs>
แล้วกด อี เอส ซี ถ้าเกิดจะออกนะ
แล้วถ้าไปตายมันจะมาเกิดตรงนี้ป่ะเนี่ย
หืม
ถ้าไปตายมาเกิดตรงนี้ป่ะ
อะไรอะ ถ้าเกิดแกนอนบนเตียงแล้วนะแกตายแกก็จะเกิดใหม่ตรงนี้
ถ้าไปนอนลงบนเตียง โอเคไปนอนแล้ว
กูเห็นมึงแม่งเลยเอาหัวหัวโผล่โผล่ขึ้นมาอย่างเดียวเหมือนกับแกเอาหัวมาห่มอะ ผมมาห่มใช่ไหมเหยียบตีนแม่ง อ่ะ
<laughs>
ถ้าทำปกติอะโอเคแต่ไม่ทำท่าแบบใช่เลย อ้ายมึงมันเก เก ทำไมไม่ตายวะ
อ้าว
ใครได้ช่วยฆ่ากูหน่อย ฆ่ากูเลย ตีนนี่หว่านี่มันตีนโอ้ลุง creeper อยู่ข้างบน ใครอยากแดกกูมาแดกกูเลยกูให้มึงแดกใครอยากแดกกูมาแดกก
อ้าว เป็นเผาตีนให้นะ
ู เออเออเผาดิน
ดินไม่ใช่ดิน อ้าว น้ำหายไปไหนอะ
กูโดไปแล้ว
ทำไมอะเอาไว้ทางขึ้นลำทางขึ้นบ้าน
เดี๋ยวค่อยเอาออกเดี๋ยวค่อยเอาวางใหม่ยาฮู ยาฮู
ร้อย
อ่าพอดีจะโทษ พอดีจะเทส โอ๊ยจมดิน พอดีว่าเราจะเทสนั่นน่ะเป็น จะเทสว่าไอ้เจ้าเนี่ย minimap แบบเป็นไง ก็คือเราตั้งเอาไว้ว่า
จะเป็นไง
last death แล้วเวลาเกิดใหม่ ก็คือแบบเกิดใหม่ตรงเป็น waypoint มันจะขึ้นตรงจุดที่ตายล่าสุด หรือว่าจะตายทั้งหมดคิดอยู่ เปม คิดว่าเราควรตั้งตรงไหนดีตายล่าสุดหรือว่าปิดเอาตายล่าสุดแล้วกันนะ
อือฮึ
แต่ตอนนี้กูรู้ข้อเดียวเว้ยกูตกแมป ตกมาสองพันบล็อกแล้ว บล็อกบล็อกแล้วก็เกิดใหม่โอ้เจ็บ
เรามาสร้างบ้านกันเถอะ
ใช่เอาอุปกรณ์สร้างบ้านมาก่อนแป๊บนึง สติ๊กไอ้นี่
แป๊บนึง Video setting normal distance เอาไปเอ่ม
แกถังอยู่ในตัวแกใช่ไหมเปรม
ถ้ากูปรับ ถ้า extreme มันไปเก็บไปแล้วนี่
ในไหนวะ อ๋อทางนั้นเอาหยิบไปด้วยปึ๊บ อืม
ประมาณเนี้ย
อ่าพอดีเป๊ะเลย
ว่าตรงนั้นมีถ้ำอยู่นี่
สติ๊กอันหนึ่ง
ไปยังรู้ยัง
กำลังลุยไปอยู่
ไป ไปทำลิฟต์น้ำมาให้ละ
กูชาร์ปล็อกไว้ยาฮู
เฮ้ยเกือบเกือบ
ไม่เกือบหรอกกูนึก <laughs> เหมือนแกใช่ไหม
เออใช่
มันเห็นใครเกือบโอ้วันนี้ลูกเอ็ดดี้ไม่ได้ไม่ได้มองหน้ามองหน้า อย่าตัดหน้าเขานะตัดหน้านี่โดนช็อต
มี มีสองตัวนะเว้ยแกกล่าว
กล้าว่าไม่ได้เดี๋ยวลากลงน้ำแกก็ดับอนาถอะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แกก็เป็นเอนดี้กากเอ็ดดี้มันกากจึงเบยทำไมเหลือแต่สควิต เออช่างหัวมันกลัวกูไปหมดแล้วมันกลัวกูไปหมดแล้วแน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 วผิดเพลง
ผิดแล้ว
แนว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 
อุ้ยยังไม่ถึง
เปรมจะสร้างบ้านบนนั้นไหม บนนั้นนะเอาไหมเปรม
บนภูเขาเลยเหรอ
เฮ้ยบี้เดอะสตรีมาบ้าเดอะสตรี ยายายาชมฮอกจับ จับ
แกฆ่าแกะทำเตียงอุ้ย
รู้แล้ว
อุ้ยชิบหายละ
โอ๊ย เฮ้ยอย่าเข้ามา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  อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาเปรมช่วยด้วยเปรมช่วยด้วยช่วยด้วยโดนเด็กโดนเด็กโดนเด็กเด็กมันชั่วเด็กมัน เอาไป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 
สำเร็จไหม
เด็กบอก เอิมกูต้องบอกว่าช่วยมากกว่าไม่ใช่มือ ถ้าไม่สำเร็จกูจะรอดอยู่ตอนนี้เหรอ เดี๋ยวเอาต้นไม้ไปปลูกข้างบนด้วยโอเค
แกสร้างบ้านภูเขาเลยเหรอ
เออดีไหมมีวิวสวยด้วย
ดีดี
จะออกจะมาข้างล่างก็ไม่ต้องค่อยๆโดดลงมาฟิวลงมาเลย
จะออกไปแตะขอบฟ้า
สุดท้ายแม่ไอเบ้ไม่เคยเข้าใจ
บอกมึงสิกูเข้าใจ
ถ้างั้น แกตายเมื่อไหร่เข้าใจไหม รู้ไหมไม่รู้โอเคไม่เข้าใจ เห็นไหมขนาดไอเปรมยังไม่เข้าใจ วงเล็บกูไม่เข้าใจ
เอา เดี๋ยวเล่นนี่เสร็จไปเล่นอะไรดีเดี๋ยวอ่านโรโบคาร์ฟวันนี้
อืม ก็ดี